พี่ตอด พี่ตอดนอนอืดเลยทุกคนวันนี้ฝนตก เปียกชุ่ม ไปด้วยน้ำ นานนานสบายสบาย สบายนะพี่ตอนนะสบายนะ จับจมูกหน่อยเอ้ยดูจมูกดูจมูก อืม อืมเคลิ้มเคลิ้ม หลับไปลูกเอาหลับหลับหลับนอนนอน เออเดี๋ยวลูบหัวให้นอนเลยนอนเลย นอนเลยครับ พี่ต้นนอนเลยครับ เออหลับเลยลูกหลับเลยหลับตาเลย ไม่มีใครทำอะไรออสได้นะเดี๋ยวป้าป้าจัดการเองถ้าใครมันทำอะไรตอสนะ เดี๋ยวตาออสมาทำมามาจัดการตอสเดี๋ยวป้าป้าจัดการพี่ออสเอง